สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ในการทำศึกสงครามนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คืออาวุธ เพราะถ้าคนเราปราศจากอาวุธแล้วก็เปรียบเสมือนเสือที่ไม่มีเขี้ยวเล็บ มองดูแล้วก็คงจะทำอะไรได้ไม่มากนัก แต่ตรงกันข้ามถ้าหากว่าผู้ที่มีทักษะทางสงครามที่ดีเยี่ยมแล้ว หากเขาเหล่านั้นมีอาวุธที่ทันสมัยอยู่ในมือ พวกเขาก็จะเปรียบได้กับพยัคฆ์ติดปีกเลยทีเดียว วันนี้แอดมินขอพาทุกท่านไปพบกับอีกหนึ่งอาวุธลับที่อาจจะเป็นของกองกำลัง KNU นั่นก็คือ M หนึ่งสามสี่ MINIGUN สุดยอดปืนกลประจันบาน ขอเชิญทุกท่านไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับจากการศึกษาข้อมูลของกองกำลัง KNU นั้นได้ปรากฏภาพอาวุธต่างๆที่ทันสมัยมากมาย ดังที่แอดมินเคยนำเสนอมาแล้วในคลิปเปิดคลังแสง KNU ซึ่งอาวุธแต่ละประเภทของพวกเขานั้นไม่ธรรมดาจริงๆครับ ทุกท่านสามารถย้อนกลับไปรับชมกันได้ เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ สำหรับภาพชุดนี้ที่แอดมินไปเจอมา มันคือภาพการตรวจยึดอาวุธสงครามได้ที่บริเวณริมแม่น้ำเมย ชายแดนไทยพม่า บ้านแม่พลู หมู่ที่หก ตำบลแม่อุสุ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ตรวจยึดได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์ที่นานมามากแล้วล่ะครับ ในที่เกิดเหตุพบอาวุธสงครามจำนวนมาก อาทิเช่น อาวุธปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด จำนวน สาม กระบอก อาวุธปืน เอ็ม สิบหก จำนวน สี่ กระบอก ปืนปรส หนึ่ง กระบอก ปืนกลอีก หนึ่ง กระบอก กระสุนปืนคอหกสิบ จำนวน ห้า ลูก และเครื่องกระสุนปืนจำนวนมาก รวมทั้งระเบิดเคโม และระเบิดที่ทำจากท่อ พี วี ซี จำนวนหลายลูก รวมทั้งยาเวชภัณฑ์ประจำภาคสนามครับและเจ้าหน้าที่ที่ตรวจพบคาดว่าน่าจะเป็นอาวุธของกองกำลังกะเหรี่ยงอิสระ KNU ที่ถูกทหารพม่าโจมตีฐานแตก และได้ถอนกำลังหนีออกมาข้ามแม่น้ำเมยมายังฝั่งไทยในช่วงเดือนมิถุนายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ผ่านมาครับ แต่ไอ้ที่สะดุดตาแอดมินมากที่สุดก็คือปืนกลแบบหกลำกล้องนี่แหละครับ ซึ่งถ้าเราดูจากลักษณะภายนอกแล้ว น่าจะเป็นปืนกลแบบ M หนึ่งสามสี่ MINIGUN จากรูปถึงแม้ว่าจะดูเก่ามากแล้ว แต่คาดว่าน่าจะยังสามารถใช้งานได้อยู่ครับ เพราะถ้าหากว่าใช้งานไม่ได้ คนที่เอามาแอบซ่อนไว้ คงจะไม่แบกมาแน่ๆครับ เพราะว่ามันทั้งหนักและใหญ่เอาเรื่องอยู่ สำหรับปืนกลแบบ M หนึ่งสามสี่ MINIGUN เป็นปืนกลเกล็ดลิงแบบหกลำกล้องชนิดหมุนรอบตัวใช้กระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนาโต้พวกมันมีอัตราการยิงที่สูงเป็นอย่างมากโดยสามารถยิงได้เร็วถึง สองพัน ถึง หกพัน รอบต่อนาทีมีความเร็วปากกระบอกที่ แปดร้อยห้าสิบ เมตรต่อวินาทีมีระยะหวังผลไกลสุดที่ หนึ่ง กิโลเมตร การบรรจุกระสุนนั้นทำโดยการบรรจุกระสุนแบบสาย ชนิดสายแบบ ห้าร้อย นัด หรือ ห้าพัน นัด แล้วแต่การติดตั้งครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่ากองกำลัง KNU นั้นมีปืนกลชนิดนี้มากกว่าหนึ่งกระบอก ก็คงเป็นอะไรที่น่าหวาดผวาสำหรับกองทัพรัฐบาลทหารพม่าอย่างแน่นอนครับโดยอัตราการยิงที่ทั้งเร็วและรัวบวกกับอำนาจการทำลายล้างที่สูงของมัน รับรองว่าหากฐานทหาร KNU แห่งไหนมีปืนกลชนิดนี้อยู่ คงจะเป็นที่เข็ดขยาดของผู้ที่คิดจะบุกเข้าทำการโจมตีอย่างแน่นอนครับ หากว่าทหารดวงซวยนายไหนโดนมันเข้าไปแล้วก็มีหวังร่างได้ขาดเป็นสองท่อนแน่นอนครับ ประเด็นต่อมาแล้วถ้าหากว่าอาวุธพวกนี้เป็นของกองกำลัง KNU จริง พวกเขาเหล่านั้นจะจัดหาอาวุธร้ายแรงแบบนี้มาได้อย่างไร ก็เป็นที่ยากจะคาดเดาครับ พวกเขาอาจจะมีผู้สนับสนุน หรืออาจจะมีการจัดหามาเองจากตลาดมืดก็เป็นได้ อันนี้แอดมินก็สุดที่จะคาดเดาเช่นกันครับแต่ถ้าเราย้อนไปดูข่าวต่างๆ ที่เจ้าหน้าที่ไทยสามารถตรวจจับอาวุธสงครามได้ ก็มีอยู่ไม่น้อยเช่นกันครับ จากข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็พบอีกว่าอาวุธสงครามส่วนใหญ่ที่กระจายอยู่ในประเทศไทยนั้น และบางส่วนที่ถูกส่งไปยังแนวชายแดนต่างๆ โดยส่วนใหญ่นั้นอาวุธพวกนี้จะถูกลักลอบนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งก็มีอาวุธอยู่หลากหลายชนิดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นระเบิด ปืนคก ปืนไร้แรงสะท้อนหรืออื่นๆแต่ว่าอาวุธที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด และปืน เอ็ม สิบหก เพราะภายหลังจากมีการเซ็นสัญญายุติสงครามของเขมรสามฝ่ายในช่วงปลายปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และการเลิกรบกันอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ขบวนการค้าอาวุธสงครามบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาก็ขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็วโดยซุกซ่อนอาวุธเหล่านี้มากับรถขนสินค้าเกษตรนั่นเองครับ อาวุธสงครามเหล่านี้ถูกนำเข้ามาโดยพ่อค้าคนกลางที่คาดว่าจะมีสายสัมพันธ์กับนายทหารระดับสูงของกัมพูชา แล้วจึงกระจายสินค้าไปสู่เอเย่นชาวไทย คาดว่ากลุ่มที่มีสีจะเป็นผู้ค้ารายใหญ่ที่สุด เพราะมีอำนาจบารมีที่มากพอที่จะอำนวยความสะดวกในการขนถ่ายและกระจายอาวุธเหล่านี้ไปในพื้นที่อื่นๆได้อย่างราบรื่นครับ อันนี้เป็นข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ แต่อย่างไรก็ตามณเวลานี้หลังจากการประชุมหารือกันครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาณฐานที่มั่นกองพลที่เจ็ดรัฐกะเหรี่ยงได้สอกเขาถึงเสียงที่แตกออกเป็นสองฝ่ายครับ ฝ่ายหนึ่งต้องการยึดหลักการ เอ็น ซี เอ ต่อไป แต่อีกฝ่ายหนึ่งที่นำโดยนายพลบจแฮนั้นต้องการลุกขึ้นสู้ต่อไป เพราะคิดว่าสัญญา เอ็น ซี เอ นั้นเป็นสัญญาจอมปลอม เมื่อกองทัพกะเหรี่ยงมีความคิดเห็นแตกออกเป็นสองขั้วเช่นนี้แล้ว ก็ถือได้ว่าน่าเป็นห่วงเช่นกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปอาวุธลับของกองกำลังกะเหรี่ยง KNU และข่าวสารต่างๆที่นำมาฝาก เพื่อนๆคิดว่ากองกำลังกะเหรี่ยง KNU นั้นมีอาวุธชนิดนี้จริงหรือไม่ หรือกองกำลังกะเหรี่ยง KNU อาจจะมีอาวุธอะไรเด็ดๆอีกนอกเหนือจากนี้หรือเปล่า ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันโดยความสุภาพนะครับ สำหรับข้อมูลในคลิปนี้แอดมินขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็คงต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ